สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับฝนอีกแล้วนะคะสำหรับ Wir lernen Deutsch วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องของ Passiv นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ และก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันว่าประโยค Passiv คืออะไร และใช้ยังไง ฝนอยากให้ทุกคนมาลองดู2ประโยคนี้ด้วยกันก่อนนะคะ ประโยคแรก Ich besuche einen Deutschkurs ฉันเรียนคอร์สภาษาเยอรมัน ประโยคที่2 Der Deutschkurs wird besucht คอร์สภาษาเยอรมันถูกเรียนในวงเล็บ von mir จากฉัน ประโยคแรกคือประโยคในรูป active โดยประโยคนี้จะบอกชัดเจนว่าใครกำลังทำอะไร ซึ่งในประโยคนี้คือ ฉันเรียนคอร์สภาษาเยอรมัน ส่วนประโยคที่2เป็นประโยคในรูปของ Passiv ซึ่งประโยคนี้จะบอกเราว่าอะไรที่ถูกกระทำในวงเล็บโดยใคร ซึ่งจะบอกหรือไม่บอกผู้กระทำก็ได้ ในที่นี้คือคอร์สภาษาเยอรมันถูกเรียน ในวงเล็บจากฉัน ถ้าเราดูรูปโครงสร้างประโยคที่1จะเห็นได้ว่า ich ถือว่าเป็น subjective หรือประธานของประโยค และ einen Deutschkurs เป็นกรรมในรูป accusative ในประโยค active จะเห็นได้ว่า ich หรือฉันเป็นคนกระทำ กระทำอะไร Ich besuche einen Deutschkurs ฉันเป็นคนเรียนคอร์สภาษาเยอรมัน ส่วนในประโยคที่2จะเห็นได้ว่า Der Deutschkurs เป็น subjective หรือประธานของประโยค โดยในประโยค Passiv เราจะไม่สนใจว่าใครเป็นคนทำอะไร แต่เราจะสนใจว่าอะไรที่ถูกกระทำ และในประโยคนี้ Der Deutschkurs wird besucht ซึ่งแปลว่าคอร์สภาษาเยอรมันถูกเรียน ในวงเล็บโดยฉันนั่นเองค่ะ ซึ่งจากทั้งสองประโยคนี้เราสามารถสรุปได้ว่า ประโยค active คือประโยคที่เน้นประธาน เน้นว่าใครทำอะไร และประโยค Passiv คือประโยคที่เน้นกรรม เน้นว่าใครถูกกระทำนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูหลักการใช้ Passiv กันบ้างนะคะ Wie wird Passiv verwendet?
Es gibt Vorgangspassiv und Zustandspassiv ก็คือ Passiv มีทั้งหมด 2 รูปแบบนะคะ แบบแรกคือ Vorgangspassiv และแบบที่ 2 คือ Zustandspassiv ค่ะ ซึ่งทั้งสองแบบที่กล่าวมาข้างต้นก็จะมีหลักการใช้ที่แตกต่างกันค่ะ มาดูแบบที่ 1 กันนะคะ Das Vorgangspassiv. Das Vorgangspassiv wird verwendet, wenn es um den Prozess geht. Vorgangspassiv จะถูกใช้ก็ต่อเมื่อเรากำลังพูดถึงสิ่งที่กำลังถูกกระทำนะคะ Zum Beispiel ยกตัวอย่างเช่น Die Hausaufgabe wird jetzt gemacht. การบ้านจะถูกทำตอนนี้ ในวงเล็บ von mir การบ้านจะถูกทำจากฉัน หรือโดยฉัน ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ Das Wohnzimmer wird jetzt aufgeräumt. ห้องนั่งเล่นจะถูกจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตอนนี้ เป็นต้นค่ะ และทีนี้เรามาดู das Zustandspassiv กันบ้างนะคะ Das Zustandspassiv beschreibt das Ergebnis einer Handlung. Hinweis: Die Handlung ist schon beendet. หมายความว่าเราจะใช้ Zustandspassiv เพื่อบอกผลของการกระทำ โดยการกระทำนั้นได้จบลงแล้ว ซึ่งผลที่ได้จากการกระทำบอกสภาพหรือ Zustand ของสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ Zum Beispiel: Die Hausaufgabe ist gemacht. การบ้านได้ถูกทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว Das Wohnzimmer ist aufgeräumt. ห้องนั่งเล่นได้ถูกจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่าทั้งสองประโยคบอกความเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว การบ้านได้ถูกทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว และห้องนั่งเล่นก็ได้ถูกจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว และทีนี้เรามาดูสรุปสั้นๆอีกครั้งนะคะ Vorgangspassiv จะบอกการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นที่กำลังถูกกระทำในตอนนั้น Die Hausaufgabe wird jetzt gemacht. Das Wohnzimmer wird jetzt aufgeräumt. ส่วน Zustandspassiv จะบอกผลของการกระทำนั้น หรือ Ergebnis einer Handlung ซึ่งการกระทำนั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว เช่น Die Hausaufgabe ist gemacht. Das Wohnzimmer ist aufgeräumt. เป็นการบอกสภาพว่าการบ้านได้ถูกทำเสร็จแล้ว และห้องนั่งเล่นได้ถูกจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว เป็นต้นค่ะ Das Vorgangspassiv wird in der deutschen Sprache häufiger als das Zustandspassiv verwendet. และเนื่องจากในภาษาเยอรมัน Vorgangspassiv จะถูกใช้บ่อยกว่า Zustandspassiv เพราะฉะนั้นวันนี้ฝนก็เลยจะนำเสนอวิธีการเขียนรูปประโยค Vorgangspassiv รวมถึงโครงสร้างประโยค Vorgangspassiv ในรูปแบบต่างๆ ให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ Vorgangspassiv ในรูปของปัจจุบันหรือ Präsens โครงสร้างประโยคจะขึ้นต้นด้วยประธานหรือ Subjektiv ตามด้วย verb werden แล้วลงท้ายประโยคด้วย verb ในรูปของ Partizip 2 เช่น Die Hausaufgabe wird jetzt gemacht. Die Hausaufgabe เป็น Subjektiv หรือประธานของประโยค Das Verb werden ผันตาม Hausaufgabe คือคำว่า wird และ gemacht เป็นรูป Partizip 2 ของ das Verb machen แล้วต่อไปเรามาดู Vorgangspassiv ในรูปของ Präteritum กันบ้างนะคะ โดยโครงสร้างของประโยคก็จะขึ้นต้นด้วยประธาน หรือ Subjektiv แล้วตามด้วย verb worden ซึ่งเป็นรูป Präteritum ของ verb werden และลงท้ายประโยคด้วย Partizip 2 เช่นเคยค่ะ ซึ่ง Vorgangspassiv ในรูปของ Präteritum ก็จะใช้บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Die Hausaufgabe wurde gestern gemacht. ก็หมายถึงการบ้านถูกทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ และแน่นอนค่ะว่าเมื่อมีรูป Präteritum แล้วก็ต้องมีรูปของ Perfekt เช่นกันค่ะ ซึ่งโครงสร้างของประโยค Vorgangspassiv ในรูป Perfekt ก็จะขึ้นต้นด้วยประธานหรือ Subjektiv ตามด้วย verb sein ตามด้วย verb Partizip 2 ที่บ่งบอกการกระทำ และลงท้ายด้วย worden ที่เป็นรูป Partizip 2 ของ verb werden นั่นเองค่ะ สำหรับโครงสร้างของประโยค Vorgangspassiv ในรูป Perfekt จะค่อนข้างซับซ้อนขึ้นมาหน่อย แต่วิธีการจำง่ายๆก็คือ ในรูปประโยค Perfekt ของ Vorgangspassiv จะใช้ verb sein เท่านั้นนะคะ ที่มาแทน verb werden และ verb werden ก็จะกระเด็นไปอยู่ที่ท้ายประโยค แล้วเปลี่ยนจากคำว่า werden เป็น worden ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Die Hausaufgabe ist gestern gemacht worden. การบ้านถูกทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ซึ่ง Vorgangspassiv ในรูปของ Perfekt จะใช้ในการบอกอดีต เช่นเดียวกับ Präteritum ค่ะ สำหรับ Vorgangspassiv ที่ฝนจะฝากไว้ในรูปแบบสุดท้ายก็คือ Futur 1 นะคะ ซึ่งเราจะใช้โครงสร้างนี้บอกสิ่งที่กำลังจะถูกกระทำในอนาคตค่ะ โครงสร้างประโยคก็จะขึ้นต้นด้วย Subjektiv หรือประธานเช่นเคยนะคะ ตามด้วย verb werden ตามด้วย Partizip 2 และลงท้ายด้วย werden อีกครั้งค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น Die Hausaufgabe werden morgen gemacht werden. ซึ่งก็หมายความว่าการบ้านจะถูกทำในวันพรุ่งนี้ค่ะ เรามาดูรูปประโยคทั้งหมดด้วยกันอีกครั้งนะคะ Vorgangspassiv ในรูปของ Präsens Die Hausaufgabe wird jetzt gemacht. ในรูปของ Präteritum Die Hausaufgabe wurde gestern gemacht. ในรูปของ Perfekt Die Hausaufgabe ist gestern gemacht worden. และในรูป Futur 1 Die Hausaufgabe werden morgen gemacht werden. เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Vorgangspassiv ฝนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ฝนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นั้นฝนขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกด Like กด Subscribe ให้ฝนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ